สวัสดีครับ และนี่คือ Crypto Man รายการที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมิติของโลกคริปโต แบบที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง วันนี้วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราอยู่ในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ครับ กำแพงที่เคยกั้นระหว่างโลกการเงินแบบดั้งเดิม กับโลกคริปโต มันกำลังพังทลายลงทีละน้อย วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่สะท้อนภาพนี้ชัดเจน ตั้งแต่เรื่องที่ Binance ยืนยันความปลอดภัยหลังเจอภัยคุกคามรูปแบบใหม่ การที่เครือข่ายเกมอย่าง Ronin กำลังจะกลายมากกว่าแค่แพลตฟอร์มสำหรับเล่นเกม ไปจนถึงข่าวที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของยุโรป เปิดประตูต้อนรับ Ripple และที่สำคัญที่สุด ข่าวที่อาจจะเปลี่ยนภูมิทัศน์การเงินโลก เมื่อสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ที่จะเก็บบิตคอยน์เป็นทุนสำรองของประเทศ เรื่องราวทั้งหมดมีความลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็น เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันทีละประเด็นครับ มาเริ่มกันที่ข่าวของพี่ใหญ่ในวงการอย่าง Binance หลายคนคงใจหายแวบเมื่อได้ยินคำว่าการโจมตี supply chain คำนี้มันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับ Binance เปรียบเสมือนป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากๆ แฮกเกอร์เจาะกำแพงตรงๆไม่ได้ สิ่งที่แฮกเกอร์ทำคือไปดักโจมตีรถเสบียง หรือบริษัทที่เป็นพาร์ทเนอร์ ซึ่งคอยส่งของให้ป้อมปราการนั่นเองครับ นี่คือช่องโหว่ที่เกิดขึ้นกับบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลก แต่ข่าวดีก็คือ Binance ออกมายืนยันอย่างรวดเร็วและชัดเจนว่า ป้อมปราการยังแข็งแกร่งดี ไม่มีข้อมูลลูกค้าหรือสินทรัพย์ใด ๆ ได้รับผลกระทบ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ต้องชื่นชมในการสื่อสารภาวะวิกฤต เขาย้ำให้ผู้ใช้งานทุกคนไปเปิดการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอน หรือ ทู เอฟ เอ และตรวจสอบความปลอดภัยบัญชีอย่างสม่ำเสมอ เบื้องหลังแล้ว Binance มีทั้งระบบ เอ ไอ ที่คอยสอดส่อง และมีกองทุน ซาฟู ที่มีเงินสำรองกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ กองทุนนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ นะครับ แต่มันคือกองทุนประกันที่พร้อมจะชดเชยให้ผู้ใช้งานทันที หากเกิดความเสียหายขึ้นจริง ๆ เหตุการณ์นี้สอนให้เรารู้ว่า ในโลกดิจิทัล ความปลอดภัยของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มหลักแค่ที่เดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับความปลอดภัยของทุกๆ บริษัทที่เชื่อมต่อกันเป็นระบบนิเวศ คำถามที่น่าคิดคือ ความรับผิดชอบด้านความปลอดภัยควรจะสิ้นสุดที่ตรงไหน และในฐานะผู้ใช้งาน เราจะเชื่อมั่นในระบบที่ซับซ้อนแบบนี้ได้อย่างไร หรือว่าสุดท้ายแล้ว ความปลอดภัยที่ดีที่สุดก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเอง ข่าวต่อไปเป็นเรื่องที่ชาวเกมเมอร์ โดยเฉพาะแฟนๆ Axie Infinity ต้องจับตา เครือข่าย Ronin ได้อัปเกรดตัวเองครั้งใหญ่ ด้วยการย้ายไปอยู่บน Ethereum Layer สอง โดยใช้เทคโนโลยี โอ พี Stack การย้ายครั้งนี้มีความสำคัญมากกว่าแค่เรื่องความเร็วที่เพิ่มขึ้น สิบห้า เท่า แต่มันคือการเรียนรู้จากบทเรียนราคาแพงในอดีต หลายคนยังจำเหตุการณ์แฮกมูลค่ากว่า หกร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ จุดอ่อนในตอนนั้นคือสถาปัตยกรรมแบบเดิม การย้ายมาอยู่บน Layer สอง ของ Ethereum ก็เปรียบเสมือนการย้ายบ้านมาอยู่ในย่านที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดในโลก ไม่เพียงเท่านั้น การเข้าร่วม Super Chain Ecosystem ยังทำให้ Ronin สามารถเชื่อมต่อและทำงานร่วมกับเชนอื่น ๆ อย่าง Base ของ Coinbase ได้อย่างไร้รอยต่อ นี่คือการเปิดประตูสู่สภาพคล่องและโอกาสใหม่ ๆ มหาศาล เงินทุนสนับสนุนอีก ห้าถึงเจ็ด ล้านดอลลาร์ ก็จะถูกใช้เพื่อสร้างให้ Ronin เป็นมากกว่าแค่เครือข่ายสำหรับเกม แต่จะขยายไปสู่โลกของ DeFi และ SocialFi ด้วย นี่อาจจะเป็นการกลับมาครั้งสำคัญของ Ronin แต่คำถามคือ ด้วยเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ทรงพลังนี้ Ronin จะสลัดภาพจำของการเป็นแค่เชนสำหรับเล่นเกม และก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเวที Layer สอง ได้หรือไม่ และที่สำคัญกว่านั้น พวกเขาจะเรียกความเชื่อมั่นจากนักลงทุน และผู้ใช้งานที่เคยสูญเสียไปกลับคืนมาได้อย่างไร ข้ามฟากมาที่ยุโรปกับดีลที่น่าสนใจมากๆ Ripple บริษัทผู้อยู่เบื้องหลังเหรียญ XRP ได้ขยายความร่วมมือกับ บี บี วี เอ ธนาคารใหญ่อันดับสองของสเปน นี่ไม่ใช่การจับมือกันธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการที่ธนาคารระดับโลก ยอมนำเทคโนโลยีการดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลของ Ripple ไปใช้เป็นแกนหลักในการให้บริการลูกค้า สิ่งที่น่าสนใจคือ ความร่วมมือนี้เกิดขึ้นได้เพราะความชัดเจนของกฎระเบียบที่ชื่อว่า MiCA ในสหภาพยุโรป กฎหมายนี้เปรียบเสมือนการปูพรมแดงทำให้สถาบันการเงินที่เคยลันเล กล้าที่จะกระโดดเข้ามาในตลาดคริปโตอย่างเต็มตัว กลยุทธ์ของ Ripple นั้นชัดเจนมาก พวกเขาไม่ได้ต้องการจะมาล้มล้างระบบธนาคาร แต่ต้องการจะเป็นผู้สนับสนุน เป็นคนที่ขายเครื่องมือและเทคโนโลยี ให้ธนาคารสามารถเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างปลอดภัย การที่ธนาคารอย่าง บี บี วี เอ ซึ่งเคยแสดงความกังวลเกี่ยวกับ XRP ในอดีต วันนี้กลับเลือกใช้เทคโนโลยีของ Ripple มันคือข้อพิสูจน์ถึงความน่าเชื่อถือที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เทรนด์นี้กำลังบอกเราว่า ในเมื่อคุณล้มมันไม่ได้ก็เข้าร่วมกับมันซะเลย การที่ธนาคารแบบดั้งเดิมเริ่มเข้ามาให้บริการคริปโต มันจะทำให้วงการนี้เติบโตและได้รับการยอมรับในวงกว้างมากขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันจะทำให้เสน่ห์ของความเป็นอิสระ และการกระจายศูนย์ของคริปโตลดน้อยลงหรือไม่ เมื่อสุดท้ายแล้ว ผู้เล่นรายใหญ่ก็คือสถาบันการเงินหน้าเดิมๆ มาดูข่าวที่ให้บทเรียนที่ดีมากๆ อีกหนึ่งข่าวครับ SwissBorg แพลตฟอร์มจัดการความมั่งคั่ง เจอกับเหตุการณ์ระทึกขวัญ โปรแกรม SOL Earn ของเขาได้รับผลกระทบจากการที่พาร์ทเนอร์ภายนอกถูกโจมตีทำให้เกิดความเสียหายกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ สิ่งที่ SwissBorg ทำหลังจากนั้น คือมาตรฐานที่ทุกบริษัทควรเอาเป็นแบบอย่าง หนึ่ง. สื่อสารอย่างรวดเร็วและโปร่งใส ซี อี โอ ออกมาอธิบายสถานการณ์ด้วยตัวเอง สอง. ยืนยันว่าปัญหาไม่ได้เกิดที่ระบบหลัก และเงินส่วนใหญ่ของผู้ใช้งานยังปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์และ สาม. ซึ่งสำคัญที่สุด ประกาศรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเขาไม่ได้ปัดความผิดไปให้พาร์ทเนอร์ แต่ยอมนำเงินของบริษัทมาชดเชยให้ลูกค้าก่อน แล้วจึงไปดำเนินการตามเงินคืนทีหลัง นี่คือการแสดงความรับผิดชอบที่ซื้อใจลูกค้าได้อย่างมหาศาล เหตุการณ์นี้ย้ำเตือนเราว่า การลงทุนใน DeFi โดยเฉพาะโปรแกรม Earn ที่ให้ผลตอบแทนสูง มันมีความเสี่ยงที่ซับซ้อนซ่อนอยู่เสมอ การที่บริษัทรับประกันจะชดเชยความเสียหายให้ มันทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยขึ้นจริงหรือไม่ หรือมันกลับทำให้คุณตระหนักถึงความเสี่ยงที่มองไม่เห็น และต้องกลับมาทบทวนการจัดสรรเงินลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนี้ให้รอบคอบยิ่งขึ้น และขึ้นมาถึงข่าวที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดในวันนี้ครับ มันคือการเคลื่อนไหวที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ทางการเงิน สภาคองเกรสของสหรัฐกำลังพิจารณาร่างกฎหมายจัดตั้ง Strategic Bitcoin Reserve พูดง่ายๆก็คือ รัฐบาลสหรัฐกำลังศึกษาว่า พวกเขาควรจะซื้อบิตคอยน์เก็บไว้เป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองระหว่างประเทศหรือไม่ เช่นเดียวกับที่เขาถือครองทองคำ แนวคิดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ ครับ แต่มีวุฒิสมาชิกอย่างซินเทียลัมมิส ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนบิตคอยน์มาอย่างยาวนานเป็นผู้ผลักดัน พวกเขามองว่าในโลกที่ค่าเงินดอลลาร์อาจถูกท้าทาย และปัญหาเงินเฟ้อเป็นเรื่องที่น่ากังวล การมีสินทรัพย์ที่เป็นกลาง มีจำนวนจำกัด และไม่ถูกควบคุมโดยรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งอย่างบิตคอยน์อาจจะเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ฉลาด ลองจินตนาการถึงผลกระทบที่จะตามมาสิครับ ถ้าประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก ประกาศอย่างเป็นทางการว่า เราเชื่อมั่นในบิตคอยน์ในฐานะสินทรัพย์สำรอง มันจะส่งสัญญาณไปอย่างทุกประเทศ ทุกสถาบันการเงินทั่วโลก นี่คือคำถามที่ใหญ่มาก ถ้าสหรัฐเริ่มเก็บบิตคอยน์จริง มันจะเป็นการจุดประกายให้เกิดสงครามแย่งชิงบิตคอยน์ระหว่างประเทศมหาอำนาจหรือไม่ ประเทศอื่น ๆ อย่างจีน รัสเซีย หรือแม้แต่กลุ่มประเทศยุโรปจะทำอย่างไร และการเคลื่อนไหวนี้จะผลักดันให้บิตคอยน์กลายเป็นสินทรัพย์ระดับโลกที่มั่นคงเหมือนทองคำ หรือจะทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่มีความผันผวนสูงยิ่งกว่าเดิม อนาคตของระบบการเงินโลกอาจจะกำลังถูกกำหนดด้วยการตัดสินใจในครั้งนี้ จากข่าวทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ เห็นได้ชัดเจนว่า โลกคริปโตกำลังก้าวข้ามจากช่วงเวลาของการเป็นเพียงเทคโนโลยีเฉพาะกลุ่ม ไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจหลักอย่างเต็มตัว การเปลี่ยนแปลงนี้มาพร้อมกับทั้งโอกาสและความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยที่ซับซ้อนขึ้น การแข่งขันที่ดุเดือด และการวางกฎระเบียบที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบครับ การเข้าใจข่าวสารเหล่านี้อย่างลึกซึ้ง คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณตัดสินใจลงทุนได้อย่างเฉียบคม หากคุณชอบการวิเคราะห์ข่าวคริปโตแบบเจาะลึกเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto Man พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวที่สำคัญของโลกใบนี้ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ